ช่วง Better to Know
คุณผู้ชมคะในวันศุกร์แบบนี้แน่นอน Better to Know ของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆของดนตรีเพราะๆจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลกันนะคะ วันนี้เราจะตามติดต่อเนื่องกับเรื่องราวของเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนั่นก็คือเปียโนทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าการหัดเรียนเปียโนเนี่ยช่วยเสริมทักษะด้านต่างๆ แล้วก็เสริมสร้างพัฒนาการกันด้วย วันนี้เราก็เลยจะไปดูค่ะ อัปเดตกันต่อว่าเด็กๆที่มาเรียนเปียโนนั้น เขาได้มีการเสริมทักษะหรือว่าเสริมพัฒนาการด้านใดบ้างไปติดตามพร้อมกันในช่วง Healthy Melody ค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Healthy Melody ครับ วันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์ดรประวัติชัยนะครับ เราจะมาคุยกันต่อเรื่องประโยชน์นะครับของการเล่นเปียโน เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาเล่าให้เราฟังเพิ่มเติมนะครับ ว่าประโยชน์มีอะไรบ้างครับ อาจารย์ครับ คราวที่แล้วเราพูดกันแล้วเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะเรื่อง สังคมนะครับ เรื่อง ด้านอารมณ์เพราะฉะนั้นวันนี้ครับอยากให้ดูว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยครับเปียโนมีส่วนช่วยในการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กได้ไหมครับ
ก็คืออันนี้ผมก็ไม่ได้พูดเองโดยมโนเองเนาะก็คือมีงานศึกษามาแล้วนะครับจากที่ประเทศแคนาดาก็มีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีนะครับก็อย่างถ้าเขาเปรียบเทียบกันระหว่างเด็กที่เรียนเปียโนกับเด็กที่ไม่เรียนเปียโนนะครับพอไปเรียนในคลาสเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีกระบวนการเรียนรู้ที่ดีขึ้นอย่างเช่นทางด้านการจดจำการคำนวณเลขการด้านใช้ภาษานะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่ด้านเขาเรียกว่า dyslexia ก็คือว่าการที่มีปัญหาด้านการอ่านนะครับก็คือเด็กก็จะแบบสามารถ เด็กที่มีปัญหาด้านการอ่านเนี่ยก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับผมก็โดยในคลาสเนี่ยก็จะมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดใช่ครับ
อ๋อถ้างั้นก็คือ นอกเหนือจากเล่นดนตรีเก่งก็ยังช่วยให้เรียนหนังสือเก่งด้วยใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นมีด้านอะไรอีกยกตัวอย่างเช่นการพัฒนาสมมุติว่าการฝึกสมาธิ
ครับ
ถ้าน้องอยากเรียนเก่งน้องต้องมีสมาธิจดจ่อได้ดีขึ้นเนี่ยเปียโนสามารถช่วยได้ไหมครับ
ครับ ครับจริงๆเปียโนช่วยได้ครับจริงๆก็ทุกเครื่องด้วยเช่นกันทุกเครื่องดนตรีเพราะว่าเวลาเราอ่านโน้ตนะครับอย่างเช่นเราต้องมีสมาธิจดจ่อในการที่จะดูว่าโน้ตตอนนั้นคือโน้ตตัวอะไรแล้วก็เราต้องมา ตอบสนองกับมือที่คีย์ไหนอย่างไรคือการที่เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเราทำให้มันผลิตเสียงมาได้เนี่ยมันต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมากคือสังเกตว่า เขาก็มีงาน ทดสอบว่าเด็กที่สมาธิสั้นนะครับเขาก็จะ สามารถมีความสามารถมีขีดจำกัดที่ค่อนข้างมากขึ้นทีนิดทีหน่อยนะครับอย่างที่ต่างประเทศที่เขาเอาไปใช้ไปบำบัดสำหรับเด็กที่เป็นเขาเรียกว่า ADHD ครับก็พวกที่น้องๆที่สมาธิสั้นจดจ่ออะไรไม่ค่อยอยู่นานๆเท่าไหร่ใช่ครับ
อ่า ครับ ครับก็จริงๆแล้วเนี่ย แสดงว่าก็พอเล่นดนตรีไปนะมันก็จะทำให้เราจดจ่อกับเรื่องนั้นๆได้ดีขึ้นเวลาไปประยุกต์กับเรื่องการเรียนหนังสือก็ทำให้มีสมาธิดีขึ้นนะครับตอนนี้ผมอยากไปอีกมุมหนึ่งว่าคราวที่แล้วเราได้คุยกันแล้วเรื่องว่ามีการพัฒนาทางด้านอารมณ์
ครับ ครับ
นะครับเวลาที่เด็กได้เล่นเปียโนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติอย่างเงี้ยครับ นอกเหนือจากการพัฒนาอารมณ์แล้วถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับเราสามารถเอามาใช้พัฒนาในการลดความตึงเครียดหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
อืม ครับในแง่มุมของผู้ใหญ่นะครับผมก็จะแบ่งเป็น2แบบก็คือว่าในแง่มุมของผู้ปกครองกับแง่มุมของผู้สอนนะครับส่วนใหญ่ถ้าผู้ปกครองกับผู้สอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความสำคัญต่อเด็กที่ให้เรียนนะครับอย่างแง่มุมผู้ปกครองลดความตึงเครียดโดยการที่อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อเทปก่อนๆว่าพอลูก บุตรหลานมีอารมณ์ไม่ดีแล้วมาเรียนแล้วมีโฟกัสดึงความโฟกัสเขามาที่เปียโนกลับมาอารมณ์ดีขึ้นอันนี้ลดความตึงเครียดผู้ปกครองแน่นอนนะครับส่วน ความตึงเครียดของครูผู้สอนก็คืออย่างเช่นครูอย่างยกตัวอย่างผมเองนะครับเวลาผมมีเรื่องไม่สบายใจหงุดหงิดนะครับหรือร้อนใจหรือทุกข์ใจเนี่ยเวลาทุกครั้งเนี่ยที่มาโรงเรียนดนตรีแล้วสมมติสอนนะครับสอนเสร็จปุ๊บเนี่ยความรู้สึกนั้นจะหายไปเพราะแน่นอนครับการสอนมันก็ต้องใช้สมาธิต้องมีความโฟกัสใช้ประมวลความรู้ทุกอย่างมันทำให้เราดึงความสนใจจากจุดในแง่ลบมาเป็นแง่บวกนะครับส่วนอันสุดท้ายเลยคือถ้า ลดความตึงเครียดของคนทั่วไป ไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับแค่ฟังเพลงเปียโนนะครับหรือเขามีวิจัยมาว่าเสียงเปียโนกับเสียงร้องเพลงจะช่วยลดความตึงเครียดได้นะครับจากที่เทปหลายเทปที่ รายการนี้ได้นำเสนอไปผมก็ดูเหมือนกันก็ที่เรื่องเกี่ยวกับดนตรีบำบัดนะครับก็ในแง่มุมทั่วไปเนี่ยถึงฟังก็ลดความตึงเครียดได้ถึงแล้วเล่นผู้เล่นเองก็ลดความตึงเครียดได้เช่นกันเพราะว่าเราเอาจิตใจเรามาจดจ่อกับศิลปะอันนี้ครับก็จะเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดอยู่แล้ว
ครับ ก็จริงๆแล้วเปียโนนะครับเป็นเครื่องที่เวลาเล่นเนี่ยครับก็คือมีตัวน้ำเสียงนะที่สามารถทำให้คนนะครับเวลาฟังแล้วเนี่ยผ่อนคลายได้มากที่สุดนะครับถ้าเทียบกับเครื่องสายหรือเครื่องเป่าอื่นๆนะครับก็เลยเป็นที่มาผมว่าเป็นที่มาว่าทำไมเวลาฟังเปียโนแล้วเนี่ยจะรู้สึกเครียดน้อยลงถ้าฟังเพลงเบาๆที่เล่นด้วยเปียโน ก็จะทำให้เรารู้สึกเครียดได้น้อยลงนะครับตอนนี้เนี่ยครับพอมาดูแล้วโอ้โหประโยชน์มีหลายด้านมากเลย คนที่เล่นดนตรีเนี่ยครับต้องทำกิจกรรมอื่นเยอะเปียโนเป็นเครื่องหนึ่งที่ต้องทำทั้งอ่านทั้งเล่นทั้งฟังทั้งเหยียบ pedal ใช่ไหมครับถ้าทำกิจกรรมเยอะขนาดนี้ครับไม่แน่ใจว่าการเล่นดนตรีแบบนี้มี ส่วนช่วยในการพัฒนาสมองหรือเปล่าครับ
ครับ ตอบได้ว่ามีแน่นอนครับก็เช่นเดียวกันครับการที่เล่นดนตรีแล้วมีการพัฒนาการสมองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางผลงานวิจัยมีออกมาพิสูจน์แล้วนะครับก็จะเพิ่มเขาเรียกว่า neuron ในสมองนะครับให้มีความคิดเป็นกระบวนการมากขึ้น สังเกตว่าก็มีหลายงานวิจัยบอกว่าคนที่เรียนเปียโนครับ สามารถที่จะคิดได้เป็นระบบมากขึ้นแล้วก็อย่างถ้าให้เล่นเกม puzzle การต่อ puzzle ครับสามารถทำให้การจัดเรียงความคิดเป็นระบบมากขึ้นเพราะว่า เขาจะไป การทำงานเนี่ยมันจะทำงานฝึกทั้งซีกซ้ายและซีกขวาเป็นต้นอันนี้คือแบบคร่าวๆง่ายๆครับ
ครับคือจริงๆถ้าดูจากงานวิจัยเนี่ยก็เห็นเยอะมากเลยนะครับที่ว่าพอเล่นดนตรีไม่ว่าเครื่องอะไรก็ตามนะครับ neuron จะทำงานเยอะมากเลยครับแล้วก็มันเหมือนเกิดแบบ sparking ในตัวสมองนะครับก็คือเราก็จะใช้สมองได้หลายส่วนมากนะครับทำให้จดจำได้ดีขึ้นซึ่งอันเนี้ยจริงๆถามผมคิดว่าถ้าเป็นเด็กนะยิ่งสำคัญเพราะว่าเด็กเนี่ยกำลังเจริญเติบโตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราพัฒนาสมองเขาไปพร้อมกับร่างกายเขาเนะมันจะช่วยทำให้เขาเนี่ยครับเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เก่งขึ้นหรือว่าสูงอายุเนี่ยครับถามว่าจำเป็นไหมผมว่าจำเป็นมากเพราะว่าถ้าเราไม่อยากมีโรคสมองเสื่อมหรืออะไรแบบนี้นะครับก็มีความจำเป็นครับ ถามว่าสายไปไหมเวลาอายุ 60-70 ต้องเริ่มเล่นเปียโนไม่มีอะไรที่สายเกินไปครับสามารถทำได้เราอาจจะไม่ต้องเล่นเก่งมากก็ได้แต่ว่าใช้ประโยชน์จากการเล่นเปียโนเนี่ยนะครับในการช่วยเรา ลดความเสี่ยงของอาการในแง่ของการเป็นโรคสมองเสื่อมนะครับแต่นี้ถ้ามาดูแล้วนะครับกำลังจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเปียโนสามารถพัฒนาสมองได้แล้วในแง่ของร่างกายครับเปียโนมีอะไรบ้างที่มันช่วยพัฒนาทางร่างกายได้บ้างครับ
ครับ ครับ ครับก็แน่นอนครับอย่างที่เกริ่นไปแล้วคือการเล่นเปียโนครับต้องใช้ทุกส่วนของร่างกายนะครับเริ่มจากท่านั่งที่ถูกต้องก็คือท่านั่งที่ถูกต้องคือหลังต้องตรงนะครับไม่งอนะครับอันนี้ก็ทำให้เราลดความการเป็นเขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมได้ละอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ไหล่การเล่นที่ถูกต้องเนี่ยคือจะต้องห้ามเกร็งห้ามยกนะครับข้อมือข้อศอกแขน ท่านั่งที่ถูกต้องของเปียโนเนี่ยมันจะเป็นท่านั่งที่ค่อนข้างที่จะธรรมชาติกับร่างกายมนุษย์ที่สุดก็คือเหมือนเรานั่งเก้าอี้ทั่วไปนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ถ้าลงลึกไปนิดนึงก็คือการใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆหรือการใช้ coordination ของร่างกายต่างๆเพราะว่าต้องใช้ตาอ่านโน้ตต้องใช้นิ้วต้องใช้มือในการตอบสนองการอ่านโน้ตต้องใช้เท้าเหยียบ pedal เพราะเปียโนก็จะมี pedal ด้วยคือตัวที่เหยียบให้เสียงก้องกังวานนะครับแล้วก็ใช้ข้อศอกต้องหูต้องฟังด้วยคือถ้าวิเคราะห์จริงแทบใช้ทุกส่วนของร่างกายเป็นการฝึก coordination ที่ดีมากๆอย่างหนึ่ง
ครับแสดงว่าการเล่นเปียโนนี่จริงๆก็ใช้ทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับเพราะว่าเราต้องใช้ทั้งแขนด้วยใช้ขาด้วยเนาะหรือว่านิ้วมืออย่างเงี้ยครับซึ่งเราอาจจะไม่เคยใช้นิ้วมือทีละนิ้วนะเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหมครับยกเว้นว่า ใช้นิ้วชี้ชี้สั่งทำอะไรก็ตามนะแต่ว่าทั่วๆไปแล้วเราไม่เคยได้ใช้นิ้วแบบนั้นเพราะฉะนั้นผมว่าการที่ทำแบบนี้ครับมันอาจจะช่วยทำให้สมองเราทำงานเยอะขึ้นกล้ามเนื้อที่ไม่เคยใช้เลยเนี่ยครับถูกใช้งานแล้วก็ลดสภาพความเสื่อมเพราะว่าอะไรที่ไม่ได้ใช้แล้ววางไว้อยู่เฉยๆนานๆเนี่ยมันมักจะพังใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เราได้ใช้เขาบ้างนะมันจะช่วยทำให้เขาได้กลับมาแล้วก็พัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะครับก็วันนี้มีประโยชน์เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าอาจจะมาคุยกันต่อว่าเอ๊ะแล้วโลกที่เราพูดเรื่อง New Normal เรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องโควิดเนี่ย มันมีผลกระทบไหมกับการเรียนการสอนเปียโนหรือว่าเราต้องปรับตัวยังไงบ้างพบกันใหม่คราวหน้าครับ
ช่วง Better to Know.
กำลังฟังเพลินเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ท่านอาจารย์ทั้งสองคนคุยให้เราฟังรวมถึงการฟังเสียงเปียโนที่พริ้วสุดๆเลยนะคะก็ได้ทราบกันไปแล้วค่ะว่าเครื่องดนตรีอย่างเปียโนเนี่ยช่วยเสริมทักษะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจหรือว่าร่างกายของผู้เล่นเองรวมไปถึงคนฟังอย่างเราเองก็มีความสุขและก็รู้สึกสดชื่นไปด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาละค่ะก่อนจะปิดเบรกนี้แนนมีกิจกรรมดีๆมาเชิญชวนคุณผู้ชมรายการ Rama Square ทุกคนให้ช่วยกันเข้าไปทำแบบสอบถามกันหน่อยนะคะหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะเพื่อเข้าไปร่วมตอบแบบสอบถามจากทางรามาแชนแนลนะคะเราอยากรู้ว่าคุณนั้นมีความรู้ความเข้าใจด้านสุขภาพในการรับชมรายการของทางสถานีรามาแชนแนลมากน้อยแค่ไหนสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาทำแบบสอบถามกับเราจะได้ลุ้นรับรางวัลนะคะพิเศษแบบนี้เลยโชว์ขึ้นหน้าจอเรียบร้อย200ท่านประกาศรายชื่อผู้โชคดี18 กันยายนนี้นะคะยังไงก็ลองสแกนแล้วก็เข้ามาทำแบบสอบถามให้เราเยอะๆนะคะจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็ให้พวกเรานั้นผลิตรายการดีๆให้ข้อมูลดีๆกับคุณผู้ชมทุกคนที่ชมรายการของเรานั่นเองนะคะเอาล่ะพักกันสั้นๆช่วงหน้าแขกรับเชิญของเรารอพร้อมอยู่แล้วเราจะมาค้นพลังบวกจากเขากันจะเป็นใครและเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ